สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวเรื่อง เอส เอส อาร์ หรือ Social Survivor นะครับนี่ราคาเล่มละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับสยามอินเตอร์คอมิกดาร์กเป็น แอล ซี ใหม่นะครับผม เอออันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่เดี๋ยวมาดูรูปเล่มกันก่อนดีกว่านี่ ก็อย่างที่รู้กันครับก็สยามช่วงนี้ก็ถ้าเป็นแบบเล่มใหม่ๆพิมพ์ไวๆก็ปกมันจะไม่ค่อยเข้ารูปเท่าไหร่นะอืมแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นกรีนรีดนะอืมเดี๋ยวเรามาดูปกในกัน ปกในก็นี่ก็ตามสไตล์ครับถ้าเป็นเล่มใหม่ก็จะเป็นขาวเทาใช่ไหมอืม นี่อันนี้ก็ปกหลังนะครับนี่ก็อย่างที่เห็นครับโหวาดสาวได้น่ารักมากเลยนี่เดี๋ยวไปดูลายเส้นข้างในกันดีกว่า โอ้โหลายเส้นแบบ วาดวาดดีมากเลยนะวาดสวยมากเลยอะทุกคน ตัวผมเองเนี่ยสำหรับเนื้อเรื่องผมว่า ใช้ได้เลยนะอืม ทีเนี้ยเล่มหนึ่งเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมผมยังมีความรู้สึกว่า มันยังเฉยๆสำหรับผมนะแต่มันมีประเด็นอะไรให้แบบเราน่าติดตามเยอะเรื่องเนี้ยเพราะว่า เริ่มเรื่องมาเนี่ยตัวพระเอกเองเนี่ย เขาก็เปิดเรื่องมาที่ว่าพระเอกเนี่ยได้ทักเพื่อนที่กำลังเล่นเกมในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วก็ สักพักหนึ่งเนี่ยเพื่อนก็ ชวนพระเอกคุยพระเอกก็เล่นเกมเหมือนกัน ก็ไปไปมาๆเนี่ยพระเอกก็ได้ให้ของขวัญกับสาวที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็เนี่ยตัวผู้หญิงที่อยู่หน้าปกเนี่ยก็มาถามว่าเฮ้ยนะพวกนายชอบเล่นเกมเหรอสนใจจะแบบไป ไปทดสอบเกมของเราไหมพอดีเรามีเกมใหม่อยากแนะนำเออทีเนี้ยพระเอกก็เลยแบบเอ้ยเอาดิหูเกมแล้วทดสอบมันได้ตังค์ด้วยใช่ไหมเออเพราะว่า พระเอกกับเพื่อนพระเอกเนี่ย เขาแบบประมาณว่าเอออยากได้ตังค์เนี่ยไปไปเติมเกมใช่ไหมสุ่มกาชาโอ้โหแล้วได้เล่นในทดลองเล่นเกมด้วยนี่แล้วก็พระเอกก็เลยถามเพื่อนผู้หญิงเนี่ยว่าเออแล้วฉันจะได้ ไปเล่นเมื่อไหร่ล่ะ ก็บอกโอ้ไม่ต้องกลัวหรอกไม่นานเกินรอเดี๋ยวฉันน่ะจะบอกเองเออพอทีเนี้ยพระเอกเนี่ยกำลังจะสารภาพรักกับเพื่อนสาวอยู่นะครับ เอออยู่ดีๆเนี่ย ก็มีคนแต่งตัวปริศนาครับใส่หน้ากากเป็นกระต่ายนะครับแล้วก็จับตัวเพื่อนสาวไปแล้วก็ทำการฉีดยาสลบเอาพระเอกไปด้วยเออแล้วพอพระเอกฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็ได้เจอกับเพื่อนกำลังเล่นเกมอยู่พระเอกก็เลยถามเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ อืม ก็พอถามเสร็จปุ๊บเพื่อนบอกเฮ้ยเรายังคุยไม่ได้นะเพราะว่าเราอ่ะกำลังต้องเล่นเกมเพื่อช่วยชีวิตคนอยู่เออแล้วทีเนี้ย พอพระเอกแบบไปทำทำลายสมาธิอ่ะ เพื่อนของพระเอกอ่ะก็ทำการเล่นเกมพลาดแล้วก็เลยทำให้สาวๆสามคนอ่ะที่เป็นเพื่อนเหมือนกันเนี่ยได้เสียชีวิตไปโอ้โหบอกแล้วว่า มันแบบฉากค่อนข้างจะรุนแรงนะอืม แล้วก็ทีเนี้ยเพื่อนพระเอกก็แบบช็อกสุดขีดเลยแล้วก็เสียสติไปแล้วก็เลยโดนคนปริศนาอุ้มไปแล้วทีเนี้ยพระเอกก็เลยแบบ เออเจอเพื่อนสาวที่บอกชวนมาเล่นเกมเนี่ยบอกว่าเออถึงตานายเล่นเกมแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยถ้านายอยากจะช่วย เพื่อนสาวเนี่ยที่นายชอบเนี่ยนายต้องสุ่มกาชาโอ้โหเนี่ยก็เลยเป็นจุดเรื่องราวที่แบบ หันเรือโหดนะครับก็บอกเลยว่า เรื่องเนี้ยถ้าถามว่าใครชอบแนวแบบเอาตัวรอด แล้วก็ลายเส้นดี โอ้โหสาวแจ่มเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าสนุกมาก แค่ลายเส้นก็คุ้มแล้วอ่ะอืม ดูดิเปิดให้ดูอีกรอบนะ โอ้โห ก็เล่มหนึ่งก็เป็นการ เกริ่นนะครับแล้วก็ยังมีปริศนาก็ผมว่า เล่มสองน่าน่าจะเข้มข้นมากกว่านี้อืม ก็เดี๋ยวก็ลองดูเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองติดตามดูกันว่าเอ้ยเล่มสองเป็นไงถ้า มันเนื้อหาเข้มข้นมีปมที่แบบโอ้โหน่าสนใจเพิ่มขึ้นเนี่ย พอได้อ่านเล่มสองถ้าเล่มสองมาแล้วนะผมก็จะรีวิว ต่อนะครับอืมว่าเออเป็นยังไงน่าจะติดตามต่อไหมเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณชอบมังงะพวกเราคือพวกเดียวกันเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ